สวัสดีครับผมปองนะครับ วันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่อ้อมก็คือภรรยาผมเนี่ยอยากได้มานานแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าพี่ป้อง ไปหาไอ้แบบนี้มาหน่อย ไปหาไอ้แบบนี้มาหน่อย วันนี้เราเจอแล้วนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงด้วย อ้าว จริงๆจะบอกว่า จะให้เซอร์ไพรส์นะครับ แต่ก็คงดูจากรูปที่ปกแล้วนะครับ ก็รู้ว่ามันคืออะไร มันก็คือเก้าอี้ที่มีที่วางขา แล้วก็มีร่มในตัวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อ้อมอยากได้มาก มา สามกล่องเลย เรามา unbox กันนะครับนี่ผมดูของมาแบบ โอ้โห เฮ้ย มันมาหลายชิ้นว่ะ อ่ะ มาเราแกะกันทีละกล่อง เอากล่องใหญ่ก่อนเลยมา โอเคครับ จากที่ดูนะครับ ก็จะมีตัวนี้ อ่ะ เห็นหน่อย เห็นว่าอะไรเนี่ย สปอร์ต อะไรวะเนี่ย เบลล่ามั้ง ไม่รู้ นี่ มี นี่ โอเค Sport-Brella อ่า มันก็คือ เก้าอี้ที่มีร่มแบบสปอร์ต นี่ แปลแบบภาษาอังกฤษมั่วๆนะครับ อันนี้คือร่ม นะครับ อันนี้คือเก้าอี้ อันนี้คือ คือแขนต่อมั้ง อ้าว มา เรามาดูกันเลยครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือตัว เก้าอี้นะครับ แน่นอนไม่ต้องคิดเยอะ โอเค เก้าอี้ มากางเก้าอี้กันก่อน โอเค ผมไม่เคยกางเลยนะครับ มา เราก็ค่อยๆแกะ ผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็น rocket science นี่กางได้เลย ง่ายๆนะครับ ปั๊บ โอเค แล้วก็มี ด้านข้าง ตรงนี้คืออะไรวะ อ่าแผ่ดูนะครับ อ่านี่คือร่มนั่นเอง นะครับ อ๋อ แล้วเดี๋ยวเราก็กดปุ่มแบบนี้ แล้วก็หมุนขึ้นได้ เออ โอเค อ่า นี่ อ๋อ นี่ค่อยๆหมุนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้ก็หมุนได้ด้วยนะ อ่ะ ขอกางร่มก่อนดิ ร่มนี่ก็ กางลงไปตรงมาเลยนะครับ แล้วก็ หมุนได้ นะครับแบบนี้ นี่ ก็อารมณ์ อารมณ์ประมาณนี้ ส่วนถุงใหญ่ๆนี้นะครับอันนี้ก็คือร่มอีกแบบหนึ่งนะครับที่พ่อแม่ทุกคนใฝ่ฝันที่จะมีหรือไม่ใช่พ่อแม่ก็จะใฝ่ฝันที่จะมีก็ได้นะครับแต่ส่วนมากจะไม่ใช่ส่วนมากจะเป็นพ่อแม่นะครับอันนี้คือร่มชายหาดพกพาที่บังแดดได้และมีสมอบก มามา เราลองมาดูกันครับ นี่ นี่นะครับ นี่ นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ กางได้ แบบ ร่มปกติเลยครับ โอ้เดี๋ยวก่อน อ่าให้มันกางดีๆหน่อยอ่า นี่นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปวาง นะครับแบบนี้ อันนี้ ยืดได้ถ้าอยากจะให้เป็นร่มที่แบบ สูงกว่านี้นะครับเช่นอาจจะ อยากตั้งหรืออะไรอย่างนี้นะผมว่า เฮ้ยนี่โอเค อันนี้วางแบบนี้นะครับ อ่ะผมขอเก็บนี้ก่อน อ๋อแล้วมันก็ใช้ในการ ปรับองศาเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันจะสูงกว่านะครับถ้าเกิดผมเก็บอันนี้เข้ามาเนี่ย มันก็จะ คว่ำลงมาหาเรามากกว่า อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ก็คือตรงบริเวณด้านหลังนี้นะครับ นี่ มันปักแบบนี้ได้นะครับ เราก็เอาสมออันนี้ยึด อันนี้เหมาะกับไปทะเลนะครับเนี่ยเหมาะกับไปทะเลมากๆนี่ นี่นะครับแบบนี้ เฮ้ยเก๋ไก่สไลเดอร์มากอ่ะคุณอันนี้แม่งเจ๋งอ่ะ นี่นะครับก็กดเข้าไป แฟบ แล้วก็มีที่ตัวร่มด้วยนะครับ นี่ เฮ้ยคุณแม่ง สุดยอดอะ ผมใส่คร่าวๆนะ แล้วก็ดีนะครับเนี่ยออกแบบมาให้แบบใช้มือได้เลยนะครับไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมคืออันนี้คือแบบ เออคิดค้นมาดีฉลาด อ่าประมาณนี้ ต้องบอกว่าเขาคิดค้นมาอย่างชาญฉลาดมากนะครับ อันนี้ก็คือ เปิดให้ลมผ่านได้ด้วย นี่ก็คือถ้าใครกลัวลมหอบนะครับแบบนี้ก็ระบายอากาศได้หรือเออกลัวร้อนลมไม่โฟลว์เพราะเราปิดไว้นะครับอันนี้คือแบบเกิดมาเพื่อพาลูกๆไปเที่ยวทะเลอย่างแท้จริง นะครับ สุดยอดเลยอันนี้อันนี้ดีมากๆแล้วผมก็ชอบสมอเขามากเลยนะครับเนี่ยเขาคิดมาดีคือแบบ ใช้มือกดอะ คือไปเล่นทรายนะครับแล้วใช้มือกดได้เลยไม่ต้องเอาค้อนไป อันนี้คือ work มากและสมอเนี่ยก็คือเป็นสมอแบบสมอทรายอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยอันนี้แม่ง สุดยอดมากๆเนี่ยนะครับก็คือ เรานั่งอย่างนี้นะครับ เด็กๆก็เล่นทรายได้เราก็ อยู่ของเราได้ย้ายได้ง่ายสะดวก โอเคมากๆใช่ไหมหืม เหม็นมากเลยไปไปไปเหม็น ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นชิ้นสุดท้าย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของตัวนี้นะครับ อันนี้เรียกว่า Versabrella Versabrella อันนี้ Sport-Brella Versabrella อันนี้ Brella อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็เป็น Sport-Brella เหมือนกันนะครับ นี่ สุดยอดเลย อันนี้เนี่ยถ้าผมดูทรงแล้วจะเป็นร่มที่เปลี่ยนมุมได้ นี่อารมณ์แบบนี้นะครับ ที่กิ๊บเก๋ของเขาเนี่ยก็คือ ก็คือเป็นร่ม ร่มเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอย่างเช่นผมรู้สึกว่าเฮ้ยเก้าอี้ตัวนี้มันแม่มันยังกันแดดไม่ดี ผมก็เอาตัวนี้มายึดนะครับฟับแล้วผมก็ขันนะครับ นี่ขันแบบนี้ง่ายๆนะครับหนีบให้แน่นเสร็จปั๊บนะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนกันเนี่ยนะครับ ก็หมุนได้ฟึบฟึบนี่ผมอยากจะหมุน ผมแดดเข้าจากฝั่งฝั่งด้านนี้ ผมก็หมุนนะครับอ่าแบบนี้ ด้านนี้ก็บอกเฮ้ยแม่งแดดมันเข้าจากข้างหน้าเว้ย ก็หมุน แล้วก็กดลงมาอ่าถ้าแดดเข้าจากข้างหลังก็หมุนได้อีกนะครับ แบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้ มาลองนั่งนะครับ ยังไม่ได้ลองนั่งเลยอ่าตรงนี้ปรับได้ไหมเนี่ย อันนี้ปลดลงได้นะครับ ถ้าไม่เอาก็ก็ปลดลงได้นะครับ มันก็ลงไปข้างล่างได้ นี่ก็ขึ้นมา เสียบไว้แบบนี้นะครับนี่นั่งอืมแล้วก็มีร่มนะครับ นี่มีที่ใส่ของเยอะแยะเลยนะ นี่วางแก้วใส่ของได้นะครับ โอ้โห อันนี้นี่ครับ ตรงนี้ก็ใส่แก้วน้ำได้ อันนี้ก็เหมือนแบบไว้ที่ใส่ power bank หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามีช่องให้สายออกมานะครับ ใส่ power bank ออกมาชาร์จมือถงมือถือ หรือใส่อะไรที่ต้องการให้สายไฟออกมาได้นะครับ ส่วนในฝั่งหนึ่งก็มีช่องเก็บของใหญ่เลยเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนแบบว่ากันน้ำเก็บความเย็นด้วยนะ ข้างนี้ก็คืออาจจะแบบว่าไว้ใส่อะไรเย็นๆนะครับ ไว้ได้ เออเว้ย เฮ้ย อันนี้ของพรีเมียมนะเนี่ย ผ้าเพิ่มวัสดุดี ดีนะครับ เฮ้ย โอเค versatile มาก ไปทะเลนะครับ เอาเซตนี้ไปจบ เราก็นั่ง จิบชาเขียว หล่อๆ ลูกๆก็นั่งใต้นี้นะครับแม่ โอ้ สบายเด็กๆก็นั่งเล่นทรายไปนะครับเราก็ยกเปลี่ยนไปยังไงก็ได้โอ้ สะดวกคิดมาดี คิดมาดีจริงๆอีกหนึ่งจุดเด่นของเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็คือสามารถปรับนอนได้ด้วยนะครับนี่เรากดตรงนี้ปึ๊บ นี่ปึ๊บนี่นะครับกดทั้งสองข้างแฟบมันก็จะงอลงมาอย่างนี้ทำให้เรา เอียงนอนได้เพิ่มขึ้น ก็จะเป็น แบบนี้นะครับโอ้โห ให้นอนสบายว่ะมีที่วางขาด้วย ดีนะเนี่ย ผ้าเพอก็ดีนะครับ นั่งชิวๆสบายๆครับหยิบ แล้วก็อันนี้คือระดับสุดท้ายนะครับก็ลงไปสุดเลย ก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับอ๋อนี่ได้ถึงสุด แม่ ถ้ามันมีที่รองหัวสักหน่อยจะดีนะ หรือไม่ผมก็ต้องสไลด์ตัวลงแบบนี้นะครับ เฮ้ยมันก็โอเคอยู่คุณ ไป โอเคเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับ อันนี้ถ้านั่งอย่างนี้ก็ นั่งแบบนี้ใจนี่ไปหน่อยนะครับถ้าปกติก็นั่งตรงๆอันนี้ถ้าจะหลับก็ ไปปรับมันแล้วก็สไลด์ตัวลงหน่อยแล้วก็นอนเออแล้วมันรองคอไปดีเลยนะสำหรับผมอะ ใช้ได้ใช้ได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อุปกรณ์แคมปิ้งแบบใหม่ยั่วกิเลสนะครับที่ผมมีมาแนะนำ คือ เนี่ยไอเนี่ยคือสิ่งที่อ้อมอยากได้มากมากๆเลยนะครับตัวนี้ด้วย คือ เจอตอนเจอในเน็ตนี่คือแบบว่าเฮ้ยโอ้ คือมันดีอ่ะเฮ้ยมันดีจริงๆเนี่ยดูสิ คิดมา คิดมาดีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์ราคาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าเขาจะมีงานช่วงเนี้ยนะครับที่ ที่ไหนวะเดี๋ยวผมใส่ให้ตรงนี้แล้วกัน นะครับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับยังไงใครสนใจก็ลองแวะเวียนไปเยี่ยมชมบูธเขานะครับแล้วก็ เลือกซื้อมาใช้ของเขาดีนะครับ นี่ผมแบบว่า พูดอวยมากเลยนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พวกผมหามานานแล้วนะครับคือมันตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ลูกเล็กมากๆอ่ะไอ้นี่คือนั่งดูลูกเล่น ดื่มชาเขียวสบายๆไปนั่งในน้ำนี่คือสิ่งที่อ้อมอยากได้มานานมากอันนี้อ้อมก็อยากได้มานานมากนะครับลูกชอบมาอยู่ใน tarp ที่ผมกางไว้ให้วิ่งไปนู่นไปนี่นะครับเวลาไปทะเลไปเล่นทรายไอ้นี่ยกตามไปตั้งได้เลยมีสมอเอามือกดได้ ก็ประมาณนี้ครับยังไงใครมีคำถามก็ drop ไว้ในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมรีบเข้ามาตอบให้สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ